สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No ศูนย์จุดหนึ่ง ใจเสนอนิยาย One Piece God Level Evolution Start from the Pirate วิวัฒนาการระดับเทพ เริ่มต้นจากโจรสลัด ตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Chapter หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง LOL คำถามส่วนตัว เนื่องจากนี่เป็นปัญหาส่วนตัวคุณจึงสามารถแก้ปัญหาส่วนตัวได้ ฉันจะมายุ่งกับฉันทำไมฉันไม่ใช่คนของคุณ ไม่จำเป็นต้องช่วยคุณ เงินเท่าไหร่ ฉันไม่กลัวปากสิงโตของคุณเปิดหรอก เรื่องสำคัญคือฉันจะพาลูกน้องของคุณไปสืบหาคุณอีกครั้ง แล้วฉันจะได้หาปลาได้มากทั้งน้ำมันและน้ำ เมื่อได้ยินคำพูดของคาปากของเทโซโลก็กระตุก เขาไม่เคยคิดว่าวงจรสมองของคาจะแปลกขนาดนี้ หากคนทั่วไปพบเจอปัญหาแบบนี้ พวกเขาจะถามด้วยความอยากรู้แน่นอน และหากพวกเขาไม่ช่วย พวกเขาก็จะรอให้เทโซโลเสร็จก่อน จึงจะตัดสินใจ แต่คาเป็นคนดี เขาจึงปฏิเสธแม้กระทั่งพูดเช่นนี้ทำให้เทโซโลพูดไม่ออก เพราะเมื่อได้ยินสิ่งที่คาพูดครั้งแรก ก็ไม่มีอะไรผิดเลยจริงๆ เอาล่ะ ลอร์ดคาข้าพเจ้า ขอพูดตรงๆว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาส่วนตัวของข้าพเจ้าเท่านั้น หากท่านไม่ช่วยข้าพเจ้า แก้ไขข้าพเจ้า เกรงว่าเมืองสีทองของข้าพเจ้าจะไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ มีอะไรหรือเปล่าครับ ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของเทโซโลคาก็ตกตะลึงตามไปด้วย และตอนนี้ความอยากรู้ของเขาก็ถูกกระตุ้นตามไปด้วย แม้ว่าคาไม่มีเจตนาที่จะช่วยเทโซโล แต่มันก็ไม่ส่งผลต่อการฟังเรื่องราวของเขา เทโซโลเห็นท่าทางอยากรู้ของคา ก็ถอนหายใจทันที จากนั้นก็วางข้อมูลของบุคคลหนึ่งไว้ตรงหน้าคา นี่คือชายคนหนึ่งชื่อยี่เซียว เป็นนักพนัน และเขาไม่เคยแพ้เกมกับฉันเลย หากคุณยังปล่อยให้เขาชนะต่อไปลูกค้าที่นี่จะไม่พอใจ และบังเอิญว่ามีคนจาก ซี พี ศูนย์ เข้ามาเยี่ยมเยียนวันนี้ด้วย เขาชนะ ซี พี ศูนย์ ทั้งหมดด้วยตัวเขาเอง ดังนั้นคุณเข้าใจว่าทำไมฉันถึงพูดแบบนั้น ก็เขาเองนี่แหละ เมื่อเห็นภาพด้วยรอยยิ้มคาก็พยักหน้าและเข้าใจทันทีว่าทำไมเทโซโลถึงพูดเช่นนั้น แม้ว่ายี่เซียวจะตาบอด แต่เขาก็เป็นคนชอบข่มเหงผู้อื่นมาก นอกจากนี้ตัวเขาเองก็เป็นนักพนันเช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่ใช้อำนาจครอบงำแต่เทคโนโลยีของเขาเองก็สามารถสร้างสถานการณ์ที่นักพนันทุกคนต้องชนะได้ ถึงแม้ว่าเทโซโลจะส่งคนมาสร้างปัญหาหรือสร้างอวัยวะบางอย่าง ก็จะแก้ไขได้อย่างง่ายดายด้วยรอยยิ้ม สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเขายังคงเป็นมนุษย์เหนือมนุษย์ สามารถผลิตผลไม้แห่งแรงโน้มถ่วงได้ และเขายังมีอำนาจเหนือผู้อื่นอีกด้วย ด้วยวิธีนี้วิธีการโกงใดๆ ก็ตามจะถูกลบล้างต่อหน้าเขาอย่างสิ้นเชิง และจะไม่มีผลใดๆเลย เทโซโลเสียเลือดที่นี่แต่รอยยิ้มก็คือการได้เลือด มันเป็นเพียงเรื่องแบบนี้ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งจะชนะไปเรื่อยๆ แต่เทโซโลก็จะไม่สนใจ เพราะสิ่งนี้จะปลุกเร้าความขุ่นเคืองของนักพนันคนอื่นๆ และทำให้พวกเขาคิดว่าพวกเขาก็ทำได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าฉันและฉันสามารถทำได้ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาทำไม่ได้จริงๆ หากขาดความแข็งแกร่งและทักษะของอี้เซียว พวกเขาก็ทำได้เพียงให้เงินแก่เทโซโลเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รู้สึกขยะแขยงอี้เซียวแต่อย่างใด แต่ฉันหัวเราะที่ผู้ชายคนนี้ได้เงินรางวัลและยังได้ ซี พี ศูนย์ อีกด้วย ซึ่งทำให้ ซี พี ศูนย์ นั้นแทบจะทนไม่ได้ ถึงขั้นอยากหัวเราะเยาะกันเลยทีเดียว แค่ด้วยความแข็งแกร่งของระดับเสียงหัวเราะทั่วไป ซี พี ศูนย์ ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย และโดยธรรมชาติแล้วเขาได้รับการสนับสนุน อย่างไรก็ตามความยุติธรรมที่ยี่เซียวเชื่อมั่นนั้นจะไม่ฆ่าคนเหล่านั้นได้ง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ ซี พี ศูนย์ กำลังรายงานตนเอง รอยยิ้มจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต อย่างไรก็ตามมันเป็นเพราะสไตล์ของเขานั่นเองที่ทำให้เทโซโลได้รับคำสั่งมาที่นี่นั่นก็คือต้องยิ้มออกมาเลย หากไม่เป็นเช่นนั้น ซี พี ศูนย์ จะเรียกเก็บทองสวรรค์ทันที ส่งผลให้รายได้ของเทโซโลในช่วงล่าสุดหายไปอย่างสิ้นเชิง และเขาไม่ได้สร้างกำไรเลย แถมยังสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากอีกด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไร้ทางสู้ขนาดนี้ เอาล่ะ ฉันจะพาคนนี้ไปให้คุณเอง ตอนนี้คุณช่วยฉันเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันให้คุณได้ไหม คาร์ลตบไหล่เทโซโลจากนั้นหันไปมองอย่างข่มขู่และบินไปทางที่ยิ้มเทโซโลไม่คาดคิดว่าคาร์ลจะเห็นด้วยอย่างเรียบร้อยครั้งนี้ เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกแปลกใจ แต่ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ จากนั้นเขาขอให้ทานากะติดตามคาร์ลโดยอ้างว่าจะนำทางเขา แต่ที่จริงแล้วเขาต้องการดูว่าทำไมคาร์ลถึงเปลี่ยนใจกระทันหัน แต่ตามที่คาร์ลอธิบายนั้นเทโซโลคงไม่ประมาทอย่างแน่นอน ฉันเห็นเขาหยิบโทรศัพท์หนอนบนโต๊ะแล้วโทรออก เฮ้ ข่าวใหญ่มอร์แกน ฉันมีข่าวสำคัญมากที่จะแจ้งให้ทราบ คุณอยากฟังไหม ราคาคุยกันได้นะครับ ฟังแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ห้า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 ขีด คาร์ลไม่รู้ว่าเมื่อเขาปล่อยให้เทโซโลเผยแพร่ข้อความดังกล่าว จริงๆ แล้วเขาเปลี่ยนมือและขายมันไป แม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติกับการดำเนินการครั้งนี้ แต่เป็นเพราะว่าข่าวใหญ่มอร์แกนคือกระดูกสันหลังของสื่อ มีเพียงมือของเขาเท่านั้นที่จะทำให้ข่าวการเกณฑ์ทหารทั่วโลกแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกได้ภายในเวลาอันสั้น ในเรื่องนี้แม้แต่กองทัพเรือและกองทัพโลกก็ต้องยอมรับว่าความเร็วในการส่งมอบข่าวของพวกเขาช้ากว่าของมอร์แกนอยู่หลายวัน เพียงแต่การปฏิบัติการของเทโซโลนี้เท่านั้นที่น่าหงุดหงิดมาก เขาได้ข่าวมาฟรีๆเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอนแถมยังขายมันไปอีก ถ้าคาร์ลให้เงินเขาตอนนั้น เขาก็สามารถทำเงินได้ทั้งสองด้าน มันเป็นอัจฉริยะทางธุรกิจ ในเวลาเดียวกัน คาร์ลได้รับการพาโดยทานากะไปที่คาสิโนที่ยี่เหลียวตั้งอยู่ ที่นี่คาร์ลเห็นนักพนันทุกประเภท ฉันเห็นมือพวกเขาเต้นรำตอนที่พวกเขาตื่นเต้น และฉันยังเห็นบางคนสูญเสียเงิน และสุดท้ายก็ตกลงไปในเหว ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังต้องการเสี่ยงและทำลายความสงบเรียบร้อยของคาสิโน แต่คนประเภทนี้กลับโดนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคาสิโนจับกุมอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ถูกซ้อมและโยนออกไปบนถนนข้างนอก ทำให้ทุกคนต่างพากันปฏิเสธ คาไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนประเภทนี้ การพนันไม่ใช่เรื่องดีคาต้องการกำจัดคาสิโนทั้งหมดในโลกนี้ด้วยซ้ำ แต่เขาเข้าใจว่ามันไม่สมจริง แม้ว่าจะสามารถทำความสะอาดทุกอย่างได้ในด้านดี แต่อุปสรรคใหญ่กว่าในความมืดก็ยังคงมีอยู่ต่อไป ด้วยวิธีนี้จะดีกว่า ถ้าจะคอยตรวจสอบในแง่ดีอย่างน้อย ก็จะสามารถตรวจสอบได้เป็นระยะระยะ ท้ายที่สุดแล้วโลกก็แตกต่างออกไป และคาไม่สามารถบังคับให้โลกนี้เหมือนเดิมทุกประการกับโลกในชาติที่แล้วได้ นั่นมันไม่สมจริงเลย อาจารย์คารอยยิ้มปรากฏอยู่ตรงนั้น เมื่อได้ยินคำเตือนของทานากะคาก็หันไปมอง ฉันเห็นคนตาบอดคนหนึ่งถือถุงชิปขนาดใหญ่ในมือ และกำลังหัวเราะคิกคักอยู่ตรงนี้ แน่นอนว่าเขาได้รับเงินจำนวนมากอีกแล้ว ผู้คนที่นั่งโต๊ะเดียวกันกับเขาต่างร้องไห้ไปทั่วห้องในเวลานี้ และบางคนถึงกับดูวิตกกังวล และอยากจะทำอะไรบางอย่างกับเขาด้วย แต่ก่อนที่คนเหล่านี้จะเริ่มเจ้าหน้าที่ได้จับพวกเขาลงและโยนพวกเขาออกไป เมื่อเห็นฉากนี้คาก็พูดไม่ออกเล็กน้อย จากนั้นก็ก้าวไปข้างหน้าและตบไหล่เขาพร้อมกับยิ้ม คุณหยี่เซียวมาด้วยกันเถอะ Chapter หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง Dispatch เจ้าไม่เห็นเจิ้งฮวนเล่นอยู่ที่นี่หรือ เจ้าต้นหอมไหนกันแน่กล้ามารบกวนข้าหรือ เจ้า เปล่าประโยชน์เลย ท่านนายพลอินทรีขาว ท่านมาอยู่ที่นี่ เด็กน้อยมีตา แต่ไม่มีลูกปัดโปรดอย่าโกรธเคือง ผู้ดูแลโต๊ะนี้รู้สึกโกรธเล็กน้อยเมื่อได้ยินใครบางคนเรียก และก็หัวเราะ แต่เมื่อเห็นว่าเป็นคาร์ลเขาก็หายใจเข้าและพูดติดขัด โชคดีที่เขาเลียลิ้นทันเวลาและมอบของขวัญธรรมดาธรรมดาให้กับคาร์ล เมื่อคนอื่นๆได้ยินเสียงเขา พวกเขาก็หายใจเข้าแล้วถอยหลังไปมากกว่า สิบ เมตร บางคนไม่ต้องการเงินบนโต๊ะด้วยซ้ำ เพราะกลัวว่าจะทำให้เขาขุ่นเคือง เพราะใกล้ชิดกับคาร์ลมากเกินไป ข่าวลือเกี่ยวกับคาร์ลที่อยู่กลางทะเลล้วน แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว อิจฉาและเด็ดขาด แม้ว่าการกระทำอันชอบธรรมของเขาจะได้รับการเผยแพร่โดยกองทัพเรือ ยกเว้นแต่ประชาชนทั่วไปและผู้ที่ยืนอยู่บนสุด คนอื่นๆที่ไม่ดีพอ หรือแม้แต่ด้อยกว่านิดหน่อยก็ไม่สนใจพฤติกรรมที่ชอบธรรมของคาร์ลเลย พวกเขารู้ดีว่าคาร์ลไม่มีวันแสดงความเมตตาต่อคนชั่วร้าย เช่นเขาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคาร์ลไม่ค่อยจะจับกุมใครเขามักจะเผชิญหน้ากับศัตรูแล้วฆ่าเขาทั้งเป็น ง่ายๆแค่นั้นเอง อาจกล่าวได้ว่าใครก็ตามที่ก่ออาชญากรรมจะมีความกลัวคาร์ลในระดับหนึ่ง พวกเขาจึงมองดูรอยยิ้มในเวลานี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและความเยาะเย้ยเช่นกัน บางคนยังคาดเดาด้วยซ้ำว่าการยิ้มเพียงครั้งเดียวคงเป็นเรื่องเลวร้ายมาก และแล้วคาร์ลก็จะไล่ตามมาที่นี่ นายพลไวท์อีเกิล ข้าพเจ้าขอให้ท่านช่วยตามหาชายชรานั้นหน่อย เกิดอะไรขึ้น ชายชรานั้นจำไม่ได้ว่าข้าพเจ้าไปทำร้ายเทพเจ้าและเหตุผลอะไร ถ้าผมต้องพูดบางอย่างฉันเพิ่งเล่นไปเมื่อไม่กี่วันก่อนและอยากจะขโมย ซี พี ศูนย์ บางส่วนของฉันไปคุณถึง ซี พี ศูนย์ เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเมื่อคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนี้ได้ยินคำพูดของฟูจิโทระพวกเขาก็สูดลมหายใจและถอยกลับไปทีละคนมากกว่าสิบเมตรและยังถอยกลับไปที่โต๊ะอื่นด้วยพวกเขาจ้องดูฟูจิโทระด้วยท่าทางเหลือเชื่อบนใบหน้าไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าคนคนนี้ที่มักจะชนะเงินทองได้เสมอแต่กลับซื่อสัตย์และจริงใจพวกมันหงุดหงิดง่ายมากๆถึงแม้จะไม่กลัวสิทธิของ ซี พี ศูนย์ ก็ยังกล้าที่จะทำอะไรกับพวกมันด้วยวิธีนี้พวกเขาจึงเดาได้ว่าคาต้องมาเพื่อสิ่งนี้แม้ว่า ซี พี ศูนย์ จะไม่ใช่แดรโก้แต่ในบางจุด ซี พี ศูนย์ ก็เป็นร่างอวตารของแดรโก้ที่นี่พวกเขามีสิทธิ์สูงสุดไม่ว่าพวกเขาจะมีกำลังมากเพียงไรพูดถึงสิทธิ์ก็ไม่มีใครกล้ามายั่วยุพวกเขาเลยคาร์ลมองไปรอบๆดูผู้คนรอบๆตัวเขาและแสดงท่าทีเหยียดหยามทันทีเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับคนเหล่านี้เพราะพวกเขาไม่ได้เป็นคนในโลกเดียวกับเขาหรือแม้แต่จะยิ้มด้วยซ้ำดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเติมอีกหากที่นี่ไม่ใช่เมืองทองคำหรือที่ที่คาสิโนได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากทั่วโลกดอกจันดอกจันคาคงฆ่าพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียวพวกอาชญากรเหล่านี้จะอยู่อย่างสบายใจที่นี่ได้อย่างไรคาจึงปล่อยท่าทางข่มขู่ทันทีและทำให้คนเหล่านี้ตกตะลึงสำหรับผู้ที่ไม่เวียนหัวคาก็ไม่ได้วางแผนจะไปรบกวนพวกเขาและแล้วเขาก็จ้องมองด้วยรอยยิ้มคุณยี่เซียวเราไปคุยกันหน่อยดีไหมใช่แต่ก่อนหน้านั้นขอผมแลกชิปพวกนี้ก่อนนะครับยิ้มมาที่ตำแหน่งช่องแลกเงินแค่แลกเงินส่วนหนึ่งไปให้ตัวเองเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่วนที่เหลืออีกเกือบสิบล้านเปเล่เขาไม่อยากได้สักคนเดียวเมื่อเห็นปฏิบัติการแห่งความเศร้าโศกของเขาผู้คนที่อยู่ในที่นั้นก็ตกตะลึงและแม้แต่คาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ต้องการเงินเขาอมยิ้มเหมือนกับเห็นความสงสัยของคาแล้วก็ยิ้มและอธิบายชายชราไม่สนใจเงินแค่นิดหน่อยก็พอแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็ง่ายสำหรับฉันที่จะหาเงินและเงินที่ผมได้รับจากการพนันเป็นสิ่งที่น่าละอายใจสำหรับผมมากและผมก็แค่ใช้ไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่รู้สึกแย่บ้างเหรอนี่มันเงินทั้งนั้นเมื่อเห็นการหัวเราะที่ไร้ประโยชน์เช่นนี้คาก็รู้สึกแทบจะทนไม่ได้เพราะอาจารย์รู้เพียงเรื่องฟืนเท่านั้นนี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาซ่อมแซมเรือรบด้วยตัวเองแต่เขาก็ยิ้มและยิ้มโดยไม่สนใจเงินแต่อย่างใดฮ่าฮ่าฮ่าคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับนายพลไปหญิงเงินเป็นสิ่งที่อยู่นอกร่างกายของคุณและชายชราก็เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากหากพ่อของฉันอายุน้อยเท่าคุณเขาอาจจะโลภมากแต่ในใจมนุษย์มีจุดจบเสมองานอดิเรกของชายชราคือการพนันดังนั้นฉันจึงมาเล่นแต่ชายชราไม่ชอบเงินดังนั้นเขาจะไม่สนใจเรื่องนอกเหนือเหล่านี้อีกต่อไปดูเหมือนว่าคุณจะยังมีชีวิตและสบายดีถึงขนาดที่คุณพูดแบบนั้นด้วยซ้ำถ้าอย่างนั้นก็มาหาฉันหน่อยสิฉันบังเอิญมีเรื่องจะถามคุณคาไม่คาดคิดว่าจิตสำนึกของฟูจิโทระจะสูงขนาดนี้ด้วยวิธีนี้งานอาจง่ายยิ่งขึ้นมากคุณทานากะมองไปที่ด้านหลังของทั้งสองคนที่กำลังจากไปและไม่รู้จะทำอย่างไรในเวลานี้แต่สมองของเขายังสดใสอยู่เขาสั่งให้คนดูแลที่นี่ไปแจ้งเตโซโลทันทีโดยยูยูอ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท อูคันชู ดอท คอม ก็ได้เงินคืนและรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ให้เตโซทราบทานากะเองก็ยังคงติดตามคาต่อไปโดยสังเกตว่าทั้งสองจะทำอะไรกันแต่ทานากะจะไม่เห็นหรือได้ยินการครอบงำนั้นเขามาช้าไปเพียงไม่ถึงนาทีเท่านั้นหลังจากเขาออกไปคาและทั้งสองคนก็จากไปพร้อมรอยยิ้มความเร็วของคนทั้งสองคนนี้รวดเร็วมากจนพวกเขาหายวับไปในพริบตาเหมือนกับการ teleport เข้าไปในดวงตาของเขาทานากะถึงกับพูดไม่ออกแต่ขณะที่เขากำลังอารมณ์เสียลูกน้องของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาชี้ไม่ไกลนักแล้วพูดว่าไม่ดีเลยนะคุณทานากะพลเอกไปหายิงกำลังทะเลาะกับคนอื่นอยู่การต่อสู้เมื่อได้ยินคำพูดของผู้ใต้บังคับบัญชาทานากะก็ตกตะลึงแล้วใช้ความสามารถหลบหนีและเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วไปยังสถานที่ที่เกิดการต่อสู้ในเวลาเดียวกันการต่อสู้ระหว่างคาและฟูจิโทระยังคงดำเนินต่อไปอย่างไรก็ตามทั้งสองคนบอกว่ามันเป็นการต่อสู้แต่ที่จริงแล้วพวกเขาแค่แข่งขันกันเท่านั้นทั้งสองคนเพียงแค่ใช้ดาบผิดวิธีและผลลัพธ์สุดท้ายก็คล้ายกันทั้งคู่มีความแข็งแกร่งของนักดาบผู้ยิ่งใหญ่แต่เพราะทั้งคู่ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากความสามารถของผลไม้เพื่อใช้พลังของพวกเขาอย่างเต็มที่พวกเขาไม่ใช่นักดาบโดยกำเนิดแต่ก็ยังไม่มีปัญหาในการเรียกพวกเขาว่านักดาบผู้ยิ่งใหญ่นายพลไวท์อีเกิลทำไมท่านถึงมองหาชายชราเพื่อหารือเรื่องนี้ตอนนี้ชายชรายังคงสับสนอยู่ฉันไม่รู้พร้อมกับยิ้มว่าทำไมคาจึงถามตัวเองว่าอยากเรียนรู้จากเขาแม้จะเป็นเพียงการต่อสู้ธรรมดาธรรมดาแต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าคามีพละกำลังมหาศาลมากหากคุณสู้สุดตัวก็ยากที่จะบอกได้ว่าใครชนะหรือแพ้ เราจะบอกเหตุผลในภายหลังตอนนี้เราสองคนจะหารือกันสั้นๆหน่อยให้ฉันดูความแข็งแกร่งของคุณว่าทำไมคุณถึงถูกเลือกหากคุณไม่แข็งแกร่งพอฉันจะไม่ยอมให้คุณเข้าร่วม Chapter หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม Recruitment Order ให้ลงเข้ากองทัพเรือเป็นนายพลเหรอกองทัพเรือของคุณทำอะไรอยู่เขาอมยิ้มและเดินวนไปโดยไม่รู้เลยว่าคากำลังพูดถึงอะไรอย่างไรก็ตามคาไม่ได้อธิบายแต่ปล่อยรัศมีดาบอันแหลมคมออกมาอย่างไม่ตั้งใจและพุ่งตรงเข้าไปหาพร้อมกับรอยยิ้มเมื่อเผชิญหน้ากับหลิงหยูเจี้ยนฉีที่กล้าเปิดภูเขาและทุบหินให้แตกเขาก็ยิ้มอย่างไม่แยแสและใช้ความสามารถของเขาบดขยี้การเคลื่อนไหวนี้จนหมดสิ้นจากนั้นรอยยิ้มก็กลายเป็นจริงจังมากขึ้นฉันเห็นเขาหายใจเข้าลึกๆและโจมตีคาหลายครั้งมีดแรงโน้มถ่วงเสือใหญ่บูมหลุมใหญ่จำนวนมากปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันรอบๆคาและแม้แต่คาเองก็รู้สึกถึงความกดดันอย่างมากการโจมตีที่มองไม่เห็นนี้ทำให้คาไม่สามารถป้องกันได้ชั่วขณะหนึ่งแม้ว่าการเห็นและได้ยินความครอบงำนั้นสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าแต่เขาไม่คาดคิดว่าแรงโน้มถ่วงจะมาเร็วขนาดนี้แต่ในไม่ช้าคาก็ใช้ความสามารถของเขาเขย่าพื้นที่โดยรอบให้หายไปอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แสดงความสามารถในการเขย่าผลไม้โดยตรงแต่ใช้ผลไม้ลอยน้ำเป็นที่กำบังเพื่อเปิดใช้งานความสามารถในการเขย่าผลไม้ฉันต้องบอกว่าผลไม้สั่นของคราวขาวนั้นใช้งานง่ายมากเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันจากแรงโน้มถ่วงเพียงการสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายการระงับแรงโน้มถ่วงประเภทนี้ได้และแทบจะเป็นเหมือนกับผลชั้นบนของผลแห่งแรงโน้มถ่วงเลยทีเดียวแต่เมื่อคาปล่อยผลไม้ลอยน้ำผลดังกล่าวก็ไม่สามารถทำได้และแม้แต่บรรยากาศโดยรอบก็จะถูกระงับเช่นกันด้วยวิธีนี้ผลไม้แห่งความโน้มถ่วงจึงมีลักษณะคล้ายกับผลไม้ส่วนบนของผลไม้ลอยน้ำแต่ในทางเดียวกันผลเปียกเปียวก็มีฤทธิ์ยับยั้งแรงโน้มถ่วงได้เช่นกันจากการค้นพบนี้ทำให้คาไม่รู้ว่าควรจะร้องไห้หรือหัวเราะดีโชคดีที่ผลไม้ที่สั่นไหวและผลไม้ที่กระพือปีกอยู่บนตัวของคาเองไม่เช่นนั้นคาจะไม่มีวันผ่อนคลายได้เหมือนตอนนี้สมควรแล้วที่อินทรีขาวจะฆ่าคราวขาวความแข็งแกร่งนั้นไม่ควรประเมินต่ำไปซึ่งกันและกันการทดสอบของกันและกันแทบจะเหมือนกันแล้วถึงเวลาที่จะแสดงทักษะที่แท้จริงบ้างแล้วหรือยังการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปจะกำหนดผลลัพธ์อย่างไรตราบใดที่คุณทำให้ฉันพอใจฉันจะบอกคุณถึงจุดประสงค์ในการตามหาคุณน้ำเสียงของคาแสดงความเย่อหยิ่งมากซึ่งทำให้รอยยิ้มของเขาดูไม่สบายใจเล็กน้อยแต่ไม่มีทางเลยที่ใครจะทำให้คากลายเป็นนายพลที่อายุน้อยที่สุดในกองทัพเรือทั้งหมดที่ผ่านมาและความแข็งแกร่งก็แข็งแกร่งมากแม้ว่าเขาไม่อยากให้หน้าเขายิ้มเลยก็ตามเขาก็คงไม่ทำได้ดีและเขายังอยากรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วกองทัพเรือกำลังมองหาอะไรอยู่ถ้าหากจะจับตัวคาเองเขาก็ทำไปนานแล้วแทนที่จะทำกับตัวเองเพื่อเป็นการหารือกันเห็นได้ชัดว่าเขากำลังทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ด้วยรอยยิ้มก้าวไปบนพื้นดินของนครทองคำจากนั้นจึงดึงมีดออกมาทันทีเพื่อปลดปล่อยความสามารถของผลไม้หลังจากนั้นไม่นานก็มีเพียงอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟที่โหมกระหน่ำปรากฏบนท้องฟ้าเหนือนครสีทองเมื่อเห็นฉากดังกล่าวนักท่องเที่ยวทุกคนในเมืองทองก็ตกตะลึงและพากันหนีไปที่นี่ทีละคนถึงแม้จะพูดได้ว่านี่คืออุกกาบาตแต่ก็ไม่อาจทำให้เมืองทองเงียบงันได้แต่สามารถทำลายพื้นที่เล็กๆได้อย่างแน่นอนขณะนั้นเองทานากะก็มาถึงที่เกิดเหตุและเห็นอุกกาบาตอยู่เหนือหัวของเขาเขาตกใจจนแทบจะเป็นลมเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าเขาจะสามารถเรียกอุกกาบาตออกมาได้ด้วยรอยยิ้มนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแม้แต่เทโซโลซึ่งกำลังนั่งอยู่ในสำนักงานในเวลานี้ก็ยังมองเห็นอุกกาบาตบนท้องฟ้าและอดไม่ได้ที่จะอ้าปากกว้างและหายใจเข้านี่มันล้อเล่นนะแต่เมื่อคนอื่นๆตกใจคาก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยเขาเพียงปรบมือจากนั้นก็ดึงฝักดาบที่มีไม้ตายและซากุระสิบกลับมานายพลไวท์อีเกิลท่านหมายถึงอะไรมันไม่น่าสนใจฉันแค่รู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมากการควบคุมอุกกาบาตให้ตกลงมาสอดคล้องกับการใช้ความสามารถผลไม้ของคุณจริงๆแต่คุณลืมไปแล้วหรือไงว่าความสามารถของฉันคืออะไรมันเป็นเพียงอุกกาบาตคุณว่าฉันจะกลัวหรือไงมุมปากของคาร์ลยอกอขึ้นเล็กน้อยและเขาเรียกพายุเฮอริเคนที่เกิดขึ้นโดยตรงพ่นเปลวไฟที่ลุกโชนบนอุกกาบาตออกไป จากนั้นคาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยตรงและสัมผัสอุกกาบาตเบาๆ แค่เพียงสัมผัสมันอย่างไม่โอ้อวด อุกกาบาตก็ลอยอยู่ในอากาศทันที การปฏิบัติการนี้ทำให้หยีเซียวประหลาดใจและนายทานากะก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ นักท่องเที่ยวเหล่านั้นก็โล่งใจในเวลานี้ หากมีคาอยู่พวกเขาก็จะสบายใจมากขึ้นเป็นธรรมดา แม้แต่เทโซโลผู้วางแผนทำลายอุกกาบาตด้วยตัวเองก็กลับไปยังตำแหน่งของเขาในเวลานี้ โดยจิบไวน์แดงอย่างไม่แยแส ไม่ใช่คุณคาหรอกคุณนี่ช่างมั่นใจจริงๆนะ ในเวลาเดียวกันคาก็โยนอุกกาบาตลงสู่ทะเลที่ห่างออกไป หนึ่งหมื่น เมตร อุกกาบาตตกลงสู่ทะเล แม้ว่าคลื่นยักษ์จะซัดเข้ามา แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกูรัน เตโซโลแต่อย่างใด เรือมีขนาดใหญ่มากอยู่แล้ว จึงไม่ได้รับผลกระทบจากลมและคลื่นน้อยๆนี้ จากนั้นคาก็กลับมายิ้ม และปรบมืออย่างเฉยเมยเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอน พลังดีมากเลยนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นต้องระวังอุกกาบาตมากเลยนะ แต่ฉันดันห้ามไม่ให้คุณเคลื่อนไหวซะนี่ แต่ถึงอย่างนั้นความแข็งแกร่งของคุณก็ผ่านการทดสอบของฉันแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย ผ่านเหรอ ชายชราจำไม่ได้ว่าสอบอะไรไปแล้วจะบอกว่าผ่านได้ยังไง ถามด้วยรอยยิ้มแล้วค่ะ ก็หยิบคำสั่งรับสมัครออกมาและส่งให้ฟูจิโทระ นี่คือคำสั่งรับสมัครเข้าเป็นทหารเรือ จุดประสงค์หลักในการมาที่นี่ก็เพื่อรับสมัครคุณด้วยรอยยิ้ม และกลายมาเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือ คุณมีสิทธิที่จะปฏิเสธและกองทัพเรือของเราจะไม่ถือว่าคุณรับผิดชอบ แต่ถ้าคุณลองคิดดูนี่คือตำแหน่งของพลเรือเอก ถึงจะเป็นฉันก็ตามก็เพราะข้อยกเว้นที่ทำให้ฉันได้เป็นพลเรือเอก และคุณก็ไปถึงระดับนี้ทันทีที่คุณขึ้นมา นี่คือตำแหน่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ตลอดชีวิต ต้องเลือกให้ดี เป็นการเกณฑ์ทหารโลกหรือเปล่า ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของกองทัพเรือในปัจจุบันไม่ค่อยดีนัก และแม้แต่การเกณฑ์ทหารโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ฉันเห็นด้วยแน่นอน ชายชราคนนี้ใฝ่ฝันอยากเป็นทหารเรือมาโดยตลอด แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ชายชราคนนี้แก่เกินไปและตาบอดทั้งสองข้าง เขาจึงไม่ผ่านการสัมภาษณ์รอบแรกด้วยซ้ำ เมื่อมีโอกาสเช่นนี้แล้ว ชายชราจะปฏิเสธได้อย่างไร และนี่คือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับความยุติธรรม ฮ่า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  เขายิ้มอย่างมีความสุข หัวเราะอย่างบ้าคลั่งเหมือนเด็กน้อย อายุสองร้อยกว่าปี สิ่งที่เขาปรารถนาไม่ใช่ตำแหน่งของพลเรือเอก แต่เป็นตำแหน่งของความยุติธรรม การยุติธรรมจะได้รับการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ก็ด้วยการเป็นกองทัพเรือเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเขาก็จะถูกมองว่าเป็นแค่พรานโจรสลัดหรือทหารพรานเท่านั้น ถ้าประมาทจะโดนกองทัพเรือตามล่า ดังนั้นรอยยิ้มจึงเป็นเพียงคำสัญญาสำหรับชีวิต และตอนนี้ฉันจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไป Chapter หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ Year End Aqua Intent คุณทานากะ คุณกำลังเห็นสิ่งนี้ด้วยตาของคุณเองหรือเปล่า ท่านอาจารย์เตโซโล นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เห็นด้วยตาและได้ยินด้วยหูของข้าพเจ้าเอง อินทรีขาวจะมาที่นี่เพื่อดึงดูดรอยยิ้มและให้เขาเข้าร่วมกองทัพเรือ ฮ่าฮ่า ฉันไม่นึกว่านักพนันจะสามารถเป็นนายพลได้ แต่จากตรงนี้ก็เห็นได้ว่าไม่มีใครอยู่ในกองทัพเรือเลย เตโซโลนั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย และเขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เขาคิดได้ ทานากะที่อยู่ข้างล่างกลับตัวสั่นแทน เขาไม่ได้กังวลเรื่องเทโซโล แต่กังวลว่า ซี พี ศูนย์ จะรู้ข่าวนี้และจะดำเนินการกับเทโซโล ท้ายที่สุดพวกเขาก็สั่งให้เทโซโลจัดการกับรอยยิ้ม มิฉะนั้นพวกเขาจะต้องจ่ายค่าทองคำจากสวรรค์ ไม่ต้องพูดถึงความไม่เต็มใจของเทโซโล แม้แต่ความไม่เต็มใจของทานากะ ทองสวรรค์ในนั้นยังมีส่วนหนึ่งของเงินของเขาอยู่ด้วย แน่นอนว่าทานากะคงไม่ต้องการมัน ท่านอาจารย์เทโซโล ฉันมีแผนฉันไม่รู้ว่าท่านอยากฟังหรือไม่ ในขณะนี้บาคาร่าหนึ่งในลูกน้องของเทโซโล บาคาร่าคุณมีแผนอะไร แผนของฉันมันหายนะ ชัดชัดฉันหัวเราะแล้วโดนกองทัพเรือจับตัวไป ฉันเลยต้องบอก ซี พี ศูนย์ โดยตรง จากนั้นฉันจะให้แผนย่อยเล็กน้อย และมุ่งความสนใจของ ซี พี ศูนย์ ไปที่นายพลไวท์อีเกิลเพื่อให้เราปลอดภัยมากขึ้น คุณมีแผนอะไรหรือเปล่า ด้วยบุคลิกของคาเขาจะออกจากที่นี่เร็วๆนี้ ช้าสุดก็คืนนี้ คุณแน่ใจหรือว่าจะสามารถดึงความสนใจของ ซี พี ศูนย์ มาที่พวกเขาได้ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ เตโซโล่คว้ามือและลากแก้มดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย บาคาร่าหยิบเหรียญทองออกมาแล้วโยนมันในมือของเขา หลังจากนั้นไม่นานเหรียญก็ตกลงบนฝ่ามือของบาคาร่าโดยหงายหน้าขึ้น จากนั้นบาคาร่าก็ยิ้มอย่างรู้ทันพร้อมกับส่ายร่างที่สง่างามของเขาแล้วเดินออกจากห้องไป ท่านอาจารย์เทโซโลไม่ต้องกังวลฉันมีแผนแล้ว ขีด ในเวลาเดียวกัน คาและยี่เซียวกำลังดื่มอยู่ในบาร์ ทั้งสองคนไม่ได้แข่งขันกันมาสักระยะแล้ว แม้วิกฤตที่เกิดจากอุกกาบาตจะทำให้ทุกคนในเมืองโกลเด้นซิตี้ตกตะลึง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการกิน การดื่มและการเล่นของพวกเขา ธุรกิจในบาร์ยังคงเฟื่องฟู คากับยี่เซียวเป็นเหมือนมิตรภาพส่งท้ายปี พวกเขามักทะเลาะกันเรื่องไวน์และคุยกันที่นี่ตลอดเวลา ทัศนคติและแนวคิดทั้งสามประการของทั้งสองคน รวมถึงทัศนคติเกี่ยวกับความยุติธรรม ก็มีบางส่วนที่คล้ายคลึงกัน ถึงแม้จะไม่สอดคล้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีอย่างน้อยอยู่ที่ระดับ ห้าสิบ หรือ หกสิบ เป็นเวลานานแล้วที่ฉันได้พบเจอใครสักคนที่สามารถสนทนาอย่างมีความสุขเช่นนี้ เขาจึงละทิ้งการป้องกันของเขาโดยสิ้นเชิงและสนทนากับคาที่นี่ เนื้อหาของแชทก็ยังเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โลกปัจจุบันว่าทำไมถึงมีคนสิ้นหวังและโจรสลัดจำนวนมาก แม้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวพวกเขาจะดูสิ้นหวัง แต่คาและยี่เซียวก็มีความแข็งแกร่งและสามารถเพิกเฉยต่อสายตาของคนเหล่านั้นได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้คายังมาในชุดยูนิฟอร์มสีกรมท่าแม้ว่าคาจะหันหลังให้พวกเขาโดยไม่เปิดเผยใบหน้าก็ตาม แต่คนพวกนี้ก็ยังมีความวิปริตอยู่มาก การหัวเราะเยาะและใส่ร้ายกองทัพเรือเป็นเพียงเรื่องหนึ่ง แต่การเผชิญหน้ากับคนสิ้นหวังเช่นนี้เกิดขึ้นเร็วกว่าใครๆ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่เคยคิดว่าเมื่อชายชราอายุมากขนาดนี้ เขาจะยังคงได้พบกับคนแบบนี้ที่สามารถพูดคุยกับคุณได้ ฉันรู้สึกสบายใจจริงๆที่ได้พูดคุยกับคุณ ความรู้สึกที่ฉันได้พูดคุยกับคุณนั้นดีมากทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังคงใกล้ชิดกันในสามมุมมอง และแม้แต่ความเข้าใจเรื่องความยุติธรรมก็เกือบจะเหมือนกัน ถ้าซาคาสกี้อยู่ที่นี่แทนเขาคงไม่คุยเรื่องนี้กับคุณแต่สงสัยว่าจะจมเรือลำนี้ได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าที่คุณพูดมันเหมือนสไตล์ของเขานิดหน่อย แต่ว่าอาคาอินุได้เป็นจอมพลแล้ว คุณพูดถึงเขาเบื้องหลังได้ไหม แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเห็นรอยยิ้มของคาลได้ แต่เขาก็ได้ยินน้ำเสียงของคาลเช่นกัน คาลไม่ได้ให้ความเคารพต่อซากาสกี้มากนัก คาลยิ้มและตอบว่า ถ้าพูดตามตรงฉันคือคนที่ตกลงกับผู้อาวุโสคุซันที่จะเป็นจอมพล ถ้าไม่ใช่เพราะกำลังพลทหารเรือขาดแคลนในปัจจุบัน ผมเกรงว่าผมคงไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายพลนี้ได้ตลอดชีวิต แต่สำหรับเขาฉันก็ยังเคารพเขาในตำแหน่งของฉัน ส่วนในด้านอื่นๆ ฉันใส่ใจเขาใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจจริงๆนะ ท่านชายตอนนี้ฉันจินตนาการได้เลยว่าชีวิตของจอมพลอาคาอินุในอนาคตจะน่าสังเวชขนาดไหน คนแก่และคนหนุ่มสาวสัมผัสแก้วดื่มและหัวเราะในเวลาเดียวกัน ก็มีบุคลิกคล้ายๆกันอยู่บ้าง สิ่งที่คล้ายคลึงกันมากที่สุดอย่างหนึ่ง คือทั้งคู่ชอบตัดก่อนแล้วเล่นทีหลัง ไม่ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม พวกเขาจะใช้วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหานั้นทันที จากนั้นรายงานให้พวกเขาทราบและปล่อยให้พวกเขาจัดการกับมัน ไม่ว่าความคิดข้างต้นจะเป็นอย่างไร เขาก็ต้องจบมันที่นี่เช่นเดียวกับคาร์ลคนอื่นๆ นี่เป็นสไตล์การทำสิ่งต่างๆของคาร์ลตลอดเวลา แม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าร่วมกองทัพเรือเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอน แต่คาร์ลที่อ่านต้นฉบับก็เข้าใจ รอยยิ้มแทบจะเป็นลักษณะทั่วไปของรูปแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามวิธีการของเขาอาจมีเหตุผลมากกว่า และเขาก็ไม่ได้มีโมเมนตัมเท่ากับการต่อสู้ของคาร์ล แต่สุดท้ายเขาก็ทำแบบเดียวกัน เมื่อเรื่องได้รับการแก้ไข เขาก็รายงานให้ซากาสกี้ทราบและปล่อยให้เขาปิดเรื่อง สุดท้ายแล้วก็เป็นผลจากการไม่สามารถกลับถึงสำนักงานใหญ่กองทัพเรือได้ ทั้งสองคนนี้ต้องการหน้าตาเหมือนกันนะ คาร์ลและรอยยิ้มผลักแก้วของพวกเขาเข้าหากัน และวันนี้เขาก็กลายมาเป็นเพื่อนดื่มด้วยกัน แต่ขณะนี้มีเสียงวุ่นวายอยู่ข้างนอก ทุกคนโปรดทราบบาร์ที่นี่ปิดชั่วคราว และทุกคนจะออกจากร้านทันที ผมย้ำอีกครั้งว่าทุกคนจะต้องออกไปทันที ไม่เช่นนั้น คุณจะต้องเสี่ยงกับความเสี่ยงของคุณเอง อะไรนะ ที่นี่ปิดชั่วคราวเหรอ มีเงินแต่หาเงินไม่ได้เหรอ โง่จริงๆ หยุดพูดไร้สาระซะมองคนแถวนั้นซีเป็น ซี พี ศูนย์ ใช่ไหม เวนเอ้ย จริงเหรอ รีบหน่อยถ้าโดนคน ซี พี ศูนย์ จับได้เราจะหนีไม่ได้ ใช่แล้วรีบวิ่งไปเถอะฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดเดิมทีผู้คนยังบ่นเรื่องการปิดบาร์อยู่แต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าคน ซี พี ศูนย์ สี่คนปรากฏตัวที่นี่พวกเขาก็วิ่งเร็วกว่าใครๆคนทั่วไปอาจไม่รู้เรื่องเกียรติยศของ ซี พี ศูนย์ แต่คนที่อยู่ในโลกใต้ดินมาตลอดทั้งปีและมักเลียเลือดบนปลายมีดก็รู้ว่า ซี พี ศูนย์ คืออะไรเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงวิ่งได้เร็วนักคายิ้มเมื่อเห็นว่าทุกคนรอบๆหายไปหมดแล้วพวกเขาก็ต้องลุกขึ้นและจากไปแต่ในขณะนั้นบาคาร่ากลับดิ้นและเดินไปหาเขาโดยถือจานไว้ในมือซึ่งมีขวดไวน์และแก้วไวน์หกใบวางอยู่คุณหยี่เซียวพลเอกไปหญิงโปรดอยู่ที่นี่ไปก่อนสักพักท่านทั้งสี่คนนี้ฉันมีเรื่องจะหารือกับคุณ Chapter หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Arrogant ซี พี ซี พี ศูนย์ พวกเขามีศัตรูกับฉันดังนั้นฉันจึงไม่เสียเวลาบอกพวกเขาชายชราก็ไม่ได้วางแผนที่จะสื่อสารกับคนเหล่านี้เช่นกันคาและยี่เซียวเดินออกไปในเวลาเดียวกันบาคาร่าไม่ได้โกรธเมื่อเห็นเช่นนี้แต่กลับยอมแพ้เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหยุดคนทั้งสองคนนี้ได้ดังนั้นเธอจึงไม่ได้หยุดมันแต่ปล่อยให้คนของ ซี พี ศูนย์ จัดการแทนเธอวางแก้วให้เป็นระเบียบแล้วเติมไวน์ลงไปแม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าพวกเขาทั้งหกคนไม่สามารถนั่งลงและพูดคุยกันได้แต่ความรู้สึกถึงพิธีกรรมที่พวกเขาควรมียังคงจำเป็นอยู่บาคาร่าไม่เกี่ยวอะไรกับคุณที่นี่ออกไปซะหนึ่งใน ซี พี ศูนย์ พูดด้วยเสียงแหบพร่าและบาคาร่าได้ยินเสียงทักทายอย่างสง่างามจากนั้นก็หันหลังแล้วจากไปคาและยี่เซียวอยากไปแต่ถูกคน ซี พี ศูนย์ สี่คนขวางไว้ในบรรดาคนสี่คนคามักรู้สึกว่าคนที่ยืนอยู่ทางซ้ายสุดดูคุ้นเคยเล็กน้อยแต่เขาไม่คิดว่าคนอื่นๆเป็นใคร ซี พี ศูนย์ ทั้งสี่คนกำลังสวมหน้ากากและยังใช้เสื้อคลุมสีขาวขนาดใหญ่เพื่อปกปิดตัวเองอีกด้วยในสถานการณ์เช่นนี้คาจะใช้สายตาและสีของเขาเพื่อแสดงอำนาจเหนือคนอื่นเว้นแต่เขาจะเป็นคนที่คุ้นเคยเป็นพิเศษและเขาไม่สามารถมองเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นใครนายพลอินทรีขาวตอนนี้ฉันขอถามคุณหน่อยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับยี่เซียวคืออะไรชายเสียงแหบพูดต่อไปดูเหมือนว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมคุณลุงกับคุณคาเพิ่งพบกันวันนี้เองถ้าหากคุณต้องการแก้แค้นคุณลุงคุณควรจะเล็งเป้าไปที่คุณลุงเพียงคนเดียวเท่านั้นคุณลุงคาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นสิ่งนั้นเหรอสิ่งไหนคารู้สึกสับสนและด้วยรอยยิ้มอันเรียบง่ายเขาเกาท้ายทอยจากนั้นจึงวางไว้ที่หูของคาจากนั้นพูดด้วยเสียงหัวเราะเพราะว่าชายชรานั้นได้เงินมาพวกเขาจึงไม่เชื่อจึงมาที่นี่แล้วก็โดนชายชรานั้นตีอีกครั้งพวกเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่ชายชรานั้นกลายเป็นแบบนี้นี่เองมันเป็นแค่การต่อสู้งั้นเหรอจำเป็นต้องสร้างแรงบันดาลใจขนาดนั้นเลยเหรอที่ที่พวกเขาถูกตีนั้นเป็นคูน้ำเสียพวกเขาทั้งหมดอาบน้ำและดื่มน้ำในนั้นเพียงพอคาเมื่อได้ยินเช่นนี้พร้อมรอยยิ้มคาก็มีความต้องการที่จะเอาชนะเขาถ้าเทียบกันตรงๆแล้วถ้าคาเองถูกปฏิบัติแบบนี้เขาคงไม่ยอมปล่อยเขาไปแน่ๆไม่ผิดหรอกที่คนของ ซี พี ศูนย์ ไล่ตามเขาแต่ถึงแม้จะไม่ค่อยภูมิใจใน ซี พี ศูนย์ สักเท่าไหร่แต่ผมก็กลัวว่าจะไม่ยอมยิ้มนายพลไวท์อีเกิลเนื่องจากคุณกับเขาเพิ่งพบกันรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเราไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณแต่ท่านเจ้าข้าเราไม่ได้บอกไปหรือว่าไอ้ขยะเงียบฉันซะชายเสียงแหบพูดจบชายอีกคนต้องการจะพูดบางอย่างแต่เขากลับตะโกนตอบกลับไปตรงๆแล้วคาก็เห็นว่าชายคนนั้นจ้องมองเขาด้วยความเกลียดชังซึ่งทำให้เขานึกถึงใครบางคนคุณคือคนที่โดนฉันตีใช่ไหมเสียงของคาเงียบลงและฉากก็ตกอยู่ในสภาวะเย็นชาไปชั่วขณะชายผู้ถูกตะโกนเพราะแรงกดดันได้เพียงจ้องมองคาด้วยความเกลียดชังแต่เขาไม่กล้าพูดอะไรชายเสียงแหบพร่าส่ายหัวและเดินไปข้างหน้าโดยอาศัยส่วนสูงเกือบสามเมตรของเขาเพื่อมองลงมาที่คาคาคุณก็แค่กองทัพเรือไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนคุณก็ยังเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตำรวจโลกเนื่องจากเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของดอกจันดอกจันของโลก ซี พี ศูนย์ ของเราจึงมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะสั่งคุณโดยธรรมชาติดังนั้นฉันจะสั่งคุณให้ออกไปทันทีคุณมีคุณสมบัติหรือไม่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายในที่สุดก็เผยท่าแท้ของเขาออกมาคาก็ยิ้มเยาะและพูดด้วยความดูถูกท่าทีสุภาพของ ซี พี ศูนย์ ก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยตอนนี้ ซี พี ศูนย์ ที่หยิ่งผยองและดื้อรั้นแบบนี้คือ ซี พี ศูนย์ ตัวจริงท่านอยากจะแทรกแซงภารกิจของเราใช่ไหมเสียงของเขาเริ่มแหบและออร่าของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเขายิ้มและถอนหายใจพร้อมที่จะต่อสู้แต่ทันใดนั้นท่าทีอันครอบงำของคาก็ปรากฏขึ้นโซฟาโต๊ะและเก้าอี้ทั้งหมดรอบๆถูกพลิกคว่ำลงโดยอำนาจเหนือกว่าของทะเลปาหวางแม้กระทั่ง ซี พี ศูนย์ และคนอื่นๆเมื่อเผชิญกับท่าทางเผด็จการของจอมเผด็จการเช่นนี้ก็ยังอดไม่ได้ที่จะก้าวถอยกลับไป แม้ว่าคาจะดูมีอำนาจและชอบสั่งการ แต่ก็ยังไม่ถึงระดับของแชนที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งได้ แต่การสร้างกระแสลมการยกโต๊ะที่ไม่มั่นคง และสิ่งที่คล้ายคลึงกันนั้นไม่ใช่ปัญหา คุณคาคุณไม่จำเป็นต้องปกป้องชายชราหรอก ชายชราสามารถแก้ปัญหาได้ แต่ปัญหาใหญ่คือพลเรือเอกชายชราจะไม่ทำ คุณทำไม่ได้หรอก คุณคือคนที่ผมให้ความสำคัญ และคุณก็เป็นคนที่ผมให้ความสำคัญ เช่นกัน กองทัพเรือต้องการคนอย่างคุณมาเป็นนายพล เมื่อได้ยินสิ่งที่คาพูดเขาก็ยิ้ม และขยับตัวเล็กน้อย แต่เขายังคงต้องการห้ามปรามคาไม่ให้หุนหันพลันแล่น เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเพราะเขาดังนั้นเขาจึงไม่อยากทำร้ายใครเลย นี่คือลักษณะของยี่เซียว แต่ขณะนี้ชาว ซี พี ศูนย์กำลังโกรธ ไอ้เวรแกกล้าดียังไงปล่อยให้เขาเป็นพลเรือเอก กองทัพเรือของแกสับสนวุ่นวายมากแล้ว กองทัพเรือของเราเลือกนายพลมันเกี่ยวอะไรกับ ซี พี ศูนย์ ของคุณ คาคาเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเวล เอ็ม ที แอล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอน อย่าคิดว่าถ้าคุณเป็นนายพลคุณจะเท่าเทียมกับ ซี พี ศูนย์ ของพวกเรา เจ้าคนไร้ค่าก็ยังคงเป็นแค่คนไร้ค่า ตราบใดที่ฉันต้องการฉันสามารถปล่อยให้คนอื่นทำลายเจ้าได้ทุกเมื่อ จู่ๆชายที่นั่งข้างๆเขาจึงโยนหน้ากากของเขาทิ้งเผยให้เห็นใบหน้าอันน่ากลัวของเขา หลังจากเห็นใบหน้าที่น่าขยะแขยงนี้แล้ว คาก็ส่ายหัวและโบกมือเบาๆ ฉันเห็นส้อมที่บินออกมาจากด้านหลังในทันที ด้วยแสงแฟลชสีเงินส้มนี้ถูกตอกติดกับกรอบประตูด้านหลังด้วยเลือด ซี พี ศูนย์ ที่กำลังตะโกนมองดูคาด้วยความไม่เชื่อ ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น แต่ ซี พี ศูนย์ คนอื่นๆ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าคาจะเป็นคนใจเย็นและแจ่มใสขนาดนี้ แม้จะยิ้มก็ตาม คาคุณรู้ไหมว่าการทำร้าย ซี พี ศูนย์ มีความผิดอย่างไร ชายเสียงแหบถามคาแต่คากลับไม่สนใจและเดินตรงไปหาเขา รันฉันอยากกลับไปที่สำนักงานใหญ่กองทัพเรือพร้อมรอยยิ้ม คาฉันบอกว่าให้หลีกทาง สีของจอมมารแตกออกอีกครั้ง ประกอบกับผลของความสามารถของผลไม้ทำให้ห้องทั้งหมดเริ่มสั่นไหว ตราบใดที่คาต้องการเขาก็สามารถฆ่าพวกเขาทั้งสามคนเมื่อไรก็ได้ แม้ว่า ซี พี ศูนย์ คนนี้จะเย่อหยิ่งมาก แต่เขาก็ไม่ได้ใส่กองทัพเรือไว้ในสายตาของเขาเลย แต่เขาก็รู้ดีว่าความแข็งแกร่งของพลเรือเอกไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถเทียบเคียงได้ ท้ายที่สุดก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ภายใต้แรงกดดัน ซี พี ศูนย์ ทำได้เพียงหลีกทางให้คาและสมายออกจากที่นี่ไป เขาตระหนักดีว่าถ้าเขาไม่ปล่อยมือ คาคงฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน และเขายังเข้าใจด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เขาสามารถจัดการเองได้อีกต่อไป ส่งเครื่องดักฟังมาให้ฉันหน่อย ฉันอยากแจ้งให้ดาราเก่าทั้งห้าคนทราบ และปล่อยให้พวกเขาไล่คาออกไป และรอยยิ้มนั้นฉันไม่สามารถปล่อยให้เขาเป็นทหารเรือได้อย่างแน่นอน ไม่เด็ดขาด